สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องโปรแกรมก็เรียกพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้ว่ามันมีแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับ ที่ช่วยให้เราได้สามารถจะสร้างแอปพลิเคชันฟรีๆนะครับ วันนี้ก็ลองติดตามมาดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google นะครับนะครับ โปรแกรมแรกที่เราจะแนะนำนะครับก็คือ มันชื่อว่า thunkable dot com นะครับ Thunkable เป็นโปรแกรมที่ใช้ก็เรียก Drag and Drop นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับอ่านะครับปรากฏเข้าไปดู จะมีหน้าจอแล้วก็จะมีในการเลือกแอปพลิเคชันที่สามารถจะเลือกพัฒนาเป็นระบบ Android นะหรือว่าระบบ iOS ก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะมีแพลตฟอร์มต่าง ตัวนี้ใช้วิธีการ Drag and Drop ซึ่งเราจะสามารถจะดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรูปแบบ ในการสร้างแอปพลิเคชันง่ายๆนะครับ เราก็สามารถใครก็สามารถทำได้ มันก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่นะครับ เราก็สามารถจะเข้าไปเลือกแพลตฟอร์มได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของ AppSheet AppSheet เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับการสร้างตารางคล้ายๆ Excel นะครับ แล้วก็จะเป็น Database ซึ่งก็สามารถจะมาพัฒนาเป็นฐานข้อมูล ต่างๆได้นะครับ การจะเข้าโปรแกรมนี้นะครับ เราก็สามารถจะ ใช้บัญชีของ Google Login เข้าไปนะ ซึ่งก็ เราก็สามารถจะเข้าไปสร้างแอปพลิเคชันต่างๆได้นะ แล้วก็ การสร้างนี่ก็ ต้องเรียนรู้ พอสมควรว่าเราจะสร้างอย่างไร แล้วก็จะมี วิธีการสร้างไม่ได้ยากนะ แต่เราต้องใช้ Google Drive นะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะเข้าไป ดูรูปแบบต่างๆได้นะ เดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสก็จะได้แบบมาคุยกันนะ ก็อีกตัวหนึ่งนะที่มาน้องใหม่เลย ตอนนี้ก็เรียกว่า iBuild App เราจะเข้าไปที่ ไอ บี แอล ดอท คอม นะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี หน้าจอนะครับเรื่องของ Enterprise Developer Support นะ Printing นะครับ เราก็สามารถจะ sign in เข้าไปได้นะเพื่อจะ สร้างแอปพลิเคชันนะครับ เราก็ใช้ sign in จาก Facebook ก็ได้นะ เราก็จะมี รูปแบบแอปพลิเคชันต่างๆมากมายนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าตัวนี้ <coughs> จะรู้สึกว่า ในบรรดาที่พูดมาทั้งหมดตัวนี้จะจะง่ายนะครับ ง่ายง่ายกว่าเพื่อนนะครับ ก็ลองใช้ ผมจะใช้ ลงทะเบียนไปเลยนะครับ อ่าครับพอเรา sign in เข้าไปนะเราก็ก็ สามารถจะเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมา อ่านะครับ อันนี้ก็จะขึ้นแพลตฟอร์มมาให้เราเลือกนะว่า มีรูปแบบไหนนะครับ เราก็จะสามารถจะเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแนวไหนของเรานะครับ ซึ่งก็จะมีหลายแนวเป็น template เป็น feature solution category นะครับ หรือว่าจะเกี่ยวเรื่องของการ healthcare การศึกษา music หรือว่าเรื่องของ business นะ ลองดู ผมเองผมถนัดในเรื่อง healthcare นะ เรามาดูว่าใน healthcare เนี้ยก็จะมี รูปแบบต่างๆนะครับ เช่น เป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ เราสามารถจะสร้างรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะสร้างตัวไหนแบบไหนก็ สามารถจะกดคลิกเข้าไปได้เลย มันก็จะมีรูปแบบฟรีสมมติว่า ถ้าท่านเป็นเจ้าของคลินิกเราก็สามารถจะกดไปที่คลินิกนะครับ สักพักมันจะขึ้นรูปแบบให้นะครับ เราก็ สามารถจะ drag and drop แล้วก็ทำเป็นคล้ายๆเว็บแอปพลิเคชันแนะนำว่าคลินิกเราเป็นอะไร อย่างไรแบบนี้เราก็สามารถจะ ให้คนโหลดเข้ามาดูวันนัดวัน ต่างๆได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้ดูนะครับ <coughs> ช้านิดหนึ่งนะครับ แอพพลิเคชันในปัจจุบันนะครับ ซึ่งที่สามารถจะรันบน Android หรือ iOS นะครับ เขาก็จะมีทั้งของที่จ่ายตังค์และก็ฟรีนะครับ แต่มันของ AppSheet เนี่ยจะเป็นของ Google นะครับเขาก็ฟรี แต่ว่า เราสามารถจะแจกจ่ายได้แค่ สิบ user นะครับ แต่ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ น่าจะไม่ค่อยจำกัดเท่าไหร่นะ เราสามารถจะเลือกใช้ได้นะ ตอนนี้จะรอนิดนึงนะครับที่มันจะสร้าง Build App ขึ้นมานะครับ ก็รอพอสมควรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เคยลองเข้าไปใช้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้ ตัว AppSheet AppSheet เนี่ย ก็จะมีตารางตารางอยู่ เราก็สามารถจะสร้างขึ้นมาได้ มาแล้วนะครับ อันในหน้าจอหนึ่งมันก็จะมีเขาเรียกว่า device มาให้นะ device ก็คือรูปแบบจำลองของหน้าจอโทรศัพท์ให้เราลองนะครับ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะ มันก็บอกว่าอะไรนะ uh, allow your customer contact you by phone this native function is not available on your device simulated ครับ คือเราต้องตรงนี้มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับประมาณหนึ่งดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้เราก็นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถจะเข้าไปแล้วก็ ใช้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะดูรายละเอียดว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราจะกลับไปดูในตัวที่ <coughs> ที่เราใช้อยู่ประจำนะครับก็เรียกว่า AppSheet ตัว AppSheet เนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่เราใช้อยู่น่าจะ ก็จะเป็นตัว สร้าง Database นะครับลองดูนะครับ ครับ ใน AppSheet นี่ก็จะมีเขาเรียกว่า อยู่สองแบบนะแบบหนึ่งก็ ก็คือต้องจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราใช้คำว่า deploy เนี่ยคือต้องจ่ายตังค์ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น เราใช้เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ผมเองก็จะใช้ ตัวไม่ต้องจ่ายตังค์ก่อนเพื่อฝึกหัด ถ้าต่อไปก็จะใช้ ตัว deploy นะครับ ก็จะ ต้องจ่ายตังค์เขานะครับ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นก่อน การเขียนโปรแกรมตรงนี้นะครับก็ ก็ใส่เรียนรู้จาก YouTube นะครับ ก็จะได้ เรียกว่า ได้การพัฒนาแอปขึ้นมาก็ ก็จะมีรูปแบบ ที่ลองทำดูนะครับ อ่านะอันนี้เป็นรูปแบบที่ผมลองใช้อยู่นะก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราต้องตั้ง เขาเรียกว่า AppSheet ขึ้นมาก่อน อันนี้ก็เคยก็ลองส่งไปรันใน Android นะก็ได้ดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทดลองส่งไป ให้เพื่อนดูสักสองสามรายนะครับก็จะให้ลองใช้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ จบ การนำเสนอแค่นี้นะครับ วันนี้ก็ หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จาก เรื่องของความรู้ในวันนี้ว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ช่วงนี้ก็ ก็มี แอปพลิเคชันฟรีบน โลกอินเทอร์เน็ตนี้มากมายนะครับ ก็ติดตามดูแล้วก็ลองลองศึกษาดูนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ